สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 22 ธันวาคม 2517 ใกล้ๆ 2 ทุ่มครับ มาบอกท่านผู้ชมทางบ้านครับ เกี่ยวกับเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากมีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถามครับ ก็เลยมาเล่ามาบอกให้ฟัง มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่า เงินค่าแก๊ส 80 บาทนี่เราไม่ได้ใช้ หาร้านค้ายากมาก แล้วก็ค่าเดินทาง 750 บาท แต่ละเดือนก็ไม่ค่อยได้ใช้ ทีนี้หากเราไม่ได้ใช้เงินนี้ เงินมันหายไปไหน ใครเอาไป มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถามครับ ฟังคำตอบครับ เงินไม่ได้หายไปไหนนะครับ เงินก็อยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฐานรากเหมือนเดิมทุกประการนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ในแต่ละปีนะครับ รัฐบาลจะตั้งงบประมาณเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนี่ เสร็จแล้ว งบประมาณหน่วยงานที่เบิกงบประมาณไปใช้ก็คือ กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจและสังคมฐานราก เงินอยู่กองทุนนี้นะครับ เอาเราสมมุติตัวเลขให้ฟังครับ สมมุติว่าปีละ 50,000 ล้าน ที่รัฐบาลจัดสรรงบให้ เขาก็ใช้งบ 50,000 ล้านนี่แหละครับ ซึ่งเวลาผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้นี่ มันไม่ได้เงินนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเขาเอาเงินไปเข้าบัตรประชาชนให้เรา แล้วมันเป็นเงินเรา เช่น 300 บาทค่าสินค้า ค่าแก๊ส 80 บาทต่อ 3 เดือน ค่าเดินทาง 750 บาทนี่ต่อเดือนนี่ เวลาเขาเอาตัวเลขไปใส่ในบัตรประชาชนให้เราเนี่ยเขาไม่ได้เอาเงินให้เรานะครับ เขาเอาสิทธิ์ครับ เข้าใจนะครับ เขาเอาสิทธิ์ ทีนี้พอเราไปใช้สิทธิ์ ค่าซื้อสินค้าเนี่ย เราไปซื้อสินค้ากับร้านค้า พอเราไปซื้อสินค้ากับร้านค้าปั๊บนี่ เขาก็มีระบบกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากนี่ ก็จะมีระบบให้กรมบัญชีกลางนี่โอนเงินไปให้ร้านค้า เราไปซื้อร้านค้าไหนกี่บาท ระบบของกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินจากโอนเงินที่ได้รับจัดสรรจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากนี่โอนไปให้ร้านค้านะครับ เห็นไหมครับ เราจะไม่ได้เงิน 300 นะครับ เราได้สิทธิ์ เราไปใช้สิทธิ์ เงินจึงจะถูกโอนไปร้านค้านะครับ หากเดือนใดเราไม่ใช้สิทธิ์ สิทธิ์เราก็หายไปเฉย แต่เงินไม่ได้หาย เงินยังอยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานราก ในขณะเดียวกันค่าแก๊สก็เหมือนกันครับ ถ้าเราไปใช้สิทธิ์ กรมบัญชีกลางที่ได้รับงบจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากนี่ ก็จะโอนไปให้ร้านค้าที่เราไปใช้สิทธิ์กับร้านค้า ถ้าเราไปใช้สิทธิ์ค่าเดินทางกับรถสาขาไหนก็แล้วแต่รถบขส.ทำนองนี้ครับ รถบริษัทไหนก็แล้วแต่นี่ ที่เข้าร่วมโครงการ การใช้นี่คือเราใช้สิทธิ์ในบัตรประชาชนของเราเอาบัตรจ่ายแทนเงินแต่ว่าบริษัทรถที่ ให้เราเดินทางนั้นเขาไม่ได้เงินเดียวนั้นเลยนะครับเขาได้เงินวันหลัง คือกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากเนี่ย เขา ส่งงบให้กรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางก็โอนเงินไปให้เจ้าของรถนะครับ เพราะฉะนั้น เงินเหล่านี้มันอยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมและฐานราก มันไม่ใช่เงินเราเราแค่เป็นผู้ใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อเราไปใช้สิทธิ์เงินก็จะถูกโอน ไปให้ผู้ให้บริการเรา หากเงินใดเราไม่ใช้สิทธิ์เช่นเราไม่ไปซื้อสินค้าเลยเดือนนี้300เงินก็ยังอยู่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากเหมือนเดิมเขาไม่ได้โอนไปให้ร้านค้าค่าแก๊สของเรามันก็อยู่ที่กองทุนเหมือนเดิมค่าเดินทางเราไม่ใช้จ่ายในการเดินทางเงินมันก็จะอยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากเหมือนเดิมเงินก็ไม่ไปไหนใครเอาไปไม่ได้นะครับเงินเหล่านี้จะใช้จ่ายเมื่อเราไปใช้สิทธิ์นะครับ เสร็จแล้ว 50,000 ล้านนี่นะครับสมมติว่าเราสมมตินะครับ 50,000 ล้านปีหนึ่งนี่ ถ้าเกิดมีคนไปใช้ค่าเดินทางเยอะๆค่าแก๊สก็ใช้กันทุกคนนี่ ค่าสินค้า300ใช้กันทุกคนนี่ถ้าเกิดเงิน 50,000 ล้านมันไม่พอเขาก็ของบจากรัฐบาลเพิ่มไปอีกกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากซึ่งเงินส่วนนี้ถัวเฉลี่ยกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้จ่ายไปให้ร้านค้าที่เราไปซื้อสินค้า300นะครับส่วนค่าแก๊สเนี่ยก็ส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้ใช้กันเขาก็มีตัวเลขรายงานมา ทางข่าวของกรมบัญชีกลางมีตัวเลขรายงานมาให้ดูทุกเดือนว่า ในเดือนที่ผ่านมานะครับ จ่ายค่าแก๊สไปให้ร้านค้าเป็นจำนวนเงินกี่ล้านบาทค่าเดินทางกี่ล้านบาททำนองนี้ค่าสินค้าจ่ายให้ร้านค้ากี่ล้านบาทเขาก็จะทำตัวเลขรายงานเขาก็ออกข่าวทางกรมบัญชีกลางทุกเดือนนะครับ เสร็จแล้ว นี่แหละครับคือเงินมันไม่ได้หายไปไหนก็เอามาแจ้งให้ทราบ แล้วก็เงิน 50,000 ล้านเนี่ยเขาถัวเฉลี่ยกัน ซึ่งถ้าเกิดว่า สมมติว่าผู้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่ใช้สิทธิ์เดินทางทุกเดือนมีคนเดินทางทุกเดือนเดือนละ750ใช้สิทธิ์แทบทุกคนเลยนี่รับรองเงิน 50,000 ล้านไม่พอใช้นะครับเขาก็ต้องขอจากรัฐบาลเพิ่มเติมมากองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจทางราก มาเพื่อจ่ายค่าบริการให้กับเรา แต่เนื่องจากค่าเดินทางไม่ค่อยมีคนได้ใช้ค่าแก๊สไม่ค่อยมีคนได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้แต่เฉพาะ300เพราะฉะนั้นวงเงิน 50,000 ล้านมันจึงพอเพียงที่จะจ่ายในแต่ละเดือน นะครับแต่จ่ายในแต่ละปีงบประมาณนะครับ แต่ถ้าสมมติคนเดินทางกันเยอะๆรับรอง 50,000 ล้านไม่พอจ่ายแน่นอนนะครับสรุปเงินไม่หายไปไหนนะครับเงินอยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากนะครับเราได้ใช้สิทธิ์ครับแต่เราไม่ได้ใช้เงินนะครับเพราะนั่นไม่ใช่เงินเราเราเป็นแต่เพียงผู้มีสิทธิ์และใช้สิทธิ์ ส่วนเงินรัฐบาลจ่ายให้ครับ ใช้กับร้านค้าไหนเขาก็ไปจ่ายให้กับเราเพราะนั้นเงินส่วนไหนที่ไม่โดนจ่ายเงินมันก็ยังอยู่ที่กองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจสังคมฐานรากไม่มีใครเอาไปไหนได้เงินไม่ได้หายไปไหน นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เขาก็เฉลี่ย เขาเกลี่ยกันนะครับ เงินในส่วนค่าเดินทาง นะครับเงินใน ถ้าไม่มีคนใช้เดินทางเยอะเขาเอาไปจ่ายให้ร้านค้าในส่วนที่เราใช้สิทธิ์ซื้อ300นั่นแหละครับเงินเขาถัวเฉลี่ยนะครับ เอาละครับคงจะเข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ